ถ้าคำว่าพ่อมันต้องเสื่อมลง เพราะว่าไปมีอะไรกับลูก คุณคิดเห็นว่ายังไงกันคะ เรื่องนี้อาจารย์มิมมาเล่าสดๆร้อนๆกับทางรายการคืนเผาผีค่ะ มีพี่ท่านหนึ่งมาเล่าให้อาจารย์มิมฟังค่ะ เรื่องนี้มีประมาณว่า ครอบครัวเขาเนี่ยพ่อเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เคร่งมากๆ ไม่ว่าจะอะไรก็ต้องฟังพ่อทุกอย่าง แต่ปรากฏสุดท้ายอยู่ๆแม่ดันป่วยและมีอาการเหม่อลอย และแกมีพี่สาวคนหนึ่งค่ะที่มีอาการแปลกไป จนสุดท้ายมารู้วันหนึ่งว่า พ่อของตัวเอง ลูกสาวและนำไปเล่ขาย พร้อมกับการลองวิชาอาคมที่ตัวเองมีทำใส่แม่และลูกสาวของเขา จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะ พ่อของเขาเนี่ยหลังลูกสาวเสร็จลูกสาวนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น ตัวเองมานั่งลงแล้วก็บริกรรมคาถาอะไรก็ไม่รู้ จนมีชาวบ้านเห็นค่ะ ชาวบ้านร้องโวยวาย ชาวบ้านก็ต่างกันมารุมประชาทัณฑ์และทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตค่ะ หลังจากนั้นครอบครัวเขาอยู่ไม่เป็นสุขเลย เพราะว่าแม่ป่วยมีอาการเหม่อลอย ทนพิษกับสิ่งที่พ่อทำมาไม่ไหว พี่สาวของตัวเองกลับเป็นผู้หญิงที่นิ่งเงียบไม่พูดอะไรเลย เรื่องนี้มีคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ เมนมาบอกกันหน่อย และทั้งหมดในเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าอวิชชากามเดรัจฉาน